สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีการผสมน้ำยาทำความสะอาดนะคะอ่าตัวนี้เป็นน้ำยาทำความสะอาด เอส พี Soap นะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องอาของการทำความสะอาดระหว่างสักนะคะ ช่วยลดอาการบวมแดงนะคะ ไม่ไม่ระคายเคืองผิวนะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานดีกลิ่นหอมนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ส่วนมากนะคะ จะบอกก่อนว่าเราซื้อน้ำยาทำความสะอาดจากทางร้านเนี่ยสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ขวดนี้นะคะ มันใช้ได้เยอะมากเลยนะคะ คุ้มมากเลยค่ะ บางคนนะคะ ไม่รู้วิธีการผสมน้ำยาทำความสะอาดก็จะถามเจ้าของร้านนะคะ ว่าน้ำยาทำความสะอาดผสมยังไง เราก็บอกไปว่าหนึ่งต่อสามส่วนนะคะ แต่ที่จริงนะคะหนึ่งต่อสามส่วนมันอาจจะแบบคนเราอาจจะไม่รู้นะคะ ถึงกับขนาดที่ต้องใช้แก้วตวงกันเลยนะคะ แก้วตวงนะคะ ใส่ห้าสิบ ใส่น้ำไปก็อ่าน้ำยาห้าสิบ น้ำก็คือขึ้นไปประมาณสองร้อยนะคะ ตวงแล้วนะคะ มันไม่โอเคนะคะ ก็คือมันเข้มข้นมากเกินไปนะคะ บางทีมันทำให้อ่าอ่าของเราไม่เป็นฟองนะคะ น้ำยาทำความสะอาดไม่เป็นฟองนะคะ ที่ร้านนะคะ จะมีแบบขวดนะคะ ที่ผสมไว้แล้วนะคะ ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ จะขายอยู่ที่ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ได้ขวดปั๊มโฟมด้วย ได้น้ำยาทำความสะอาดแบบเข้มข้นไปด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ไปได้ครึ่งขวดนะสามารถเติมน้ำใช้ได้อีกนะคะ ใช้ไปประมาณครึ่งขวดประมาณนี้นะคะ เติมน้ำใช้ได้อีกแล้วก็เขย่ามันก็เป็นฟองเป็นโฟมเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ บอกวิธีขั้นตอนง่ายๆนะคะ เราไม่ต้องไปตวงอะไรเยอะแยะนะคะ มากมายนะคะ ทางร้านอาเทสแล้วนะคะ แล้วก็นำมาบอกต่อนะคะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางร้านเล็กๆ ขายอุปกรณ์เล็กๆของเรานะคะ เราก็จะมาบอกต่อลูกค้านะคะ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจเราได้เลยนะคะ หรือโทรเบอร์ที่ว่าเราอะลงใต้วิดีโอลงใต้ YouTube ไว้นะคะ จะมีเบอร์โทรนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะใส่น้ำยาทำความสะอาดไปประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะคะหนึ่งเซนครึ่ง ทุกคนมีไม้บรรทัดนะคะที่ร้านนะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดวัดประมาณนี้นะคะอ่ะ หนึ่งเซนครึ่งนะ ยังไม่ถึงสองเซนนะคะ เติมน้ำเปล่าเข้าไปเลยนะคะ ให้เต็มเลยนะคะ เราก็เหลือพื้นที่ให้ไว้ที่เอ่อไว้ให้ขวดเขย่าได้ด้วยนะคะ น้ำยาจะได้ผสมกันนะคะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ อ่ะ เติมให้ประมาณนี้ อันนี้ขนาดขวดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะ ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ก็ใช้สูตรเดียวกันนะคะ แต่น้ำยาจะ ลดความเข้มข้นลงมานิดนึงนะ แต่ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ อ่ะ หมุนนะคะ หมุนให้แน่น แล้วก็เขย่านะคะ เขย่าเลยเด้อ อ่ะ ตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะ น้ำก็จะออกเป็นสีฟ้าๆนะคะ เขย่าก่อนให้ให้เข้ากันนะคะ ใครที่สนใจก็ทักข้อความมาได้นะคะ หรือว่าโทรมาก็ได้ แอดไลน์ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง สาม ลงท้ายโอเคตัวเล็กนะ อ่ะ อันนี้เป็นคลิปดีๆนะคะ ที่เราทำตั้งใจทำแล้วมาบอกต่อนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันเลยนะ มันโอเคไหม อ่าแม่ค้าไม่ใช่ช่างสักนะคะ เป็นคนที่ขายอุปกรณ์สักลาย เป็นร้านสักลายเล็กๆนะคะ อ่ามีความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เอามาบอกต่อลูกค้านะคะ เดี๋ยวถ้าเรามีคลิปดีๆ เราไปศึกษาจากพวกยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะคะ เราก็จะมาบอกต่อนะคะ เราไม่ได้ศึกษามามั่วๆแล้วมาบอกต่อ แต่อันนี้เป็น สูตรของทางร้านนะคะ ที่แบบว่าคิดเองนะคะ ว่าผสมแบบนี้ประมาณนี้มันก็สามารถใช้ในงานสัก ได้แล้วนะคะสำหรับคนที่หัดสักใหม่ๆนะคะ ที่อยากได้น้ำยาทำความสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราอยากให้มันเป็นโฟมเป็นฟองแล้วก็เนี่ยค่ะ มันก็จะแบบเวลาเราใช้ทำความสะอาดผิวลูกค้าเวลาแบบ เราสักไปแล้วสีมันเลอะหรือว่าตอนจบงานเราก็ใช้น้ำยาทำความสะอาดตัวเนี้ยใช้นะคะ เทสลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ น้ำยาทำความสะอาดที่ร้านก็จะขายเป็นตัวนี้ละค่ะ S R S P Soap นะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจ อยากสั่งซื้อนะคะ ติดต่อทางร้านได้เลยนะคะ วันนี้มาแนะนำประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ